ZTV.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอกก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยกับ All New Mitsubishi Triton รถกระบะเจเนอเรชันที่ 6 ของ Mitsubishi Motors ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคันเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปี ปฏิวัติทุกอณูพลิกโฉมทุกมิติด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นทั้งภายนอกและภายใน การพัฒนาโครงรถใหม่แซสซีใหม่ ช่วงล่างใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงสุดภายใต้แนวคิดพลังแกร่งคู่ใจสายลุย
ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสุดยอดรถกระบะที่หลอมรวมความเป็นที่สุดของ DNA ของ Mitsubishi Motors เข้าด้วยกันมารวมอยู่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิศวกรรมยานยนต์ชั้นสูงที่มีความสมบูรณ์แบบมากนะครับ รถกระบะ All New Triton คันนี้เนี่ยได้รับการออกแบบพัฒนามาจากความต้องการของลูกค้าคนไทย ทีมวิศวกรนะครับมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็มาคลุกอยู่กับไม่ว่าจะเป็นสวนยางนะครับสวนทุเรียนตลาดไทยนี่ไปดูมาหมดนะครับ เพราะว่าเขาได้ศึกษาในเรื่องของการใช้งานเพื่อการพาณิชย์ เราหวังว่า All New Triton เนี่ยจะมาปฏิวัติความเชื่อความท้าทายของสภาวะเศรษฐกิจของเรานะครับ พร้อมกับยกระดับชีวิตและคุณภาพชีวิตของลูกค้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
All New Mitsubishi Triton พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว สัมผัสได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Mitsubishi ทั่วประเทศ